สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับ วันนี้หลังจากห่างหายไปประมาณ 10 วันคลิปที่แล้วผมลงไปเมื่อวันที่ 15 วันนี้วันที่ 24 สิงหาคมนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้มาชมข้าวโพดแปลงที่ใช้เมล็ดพันธุ์ของเราเองนะครับ ที่ได้หลังจากได้รับน้ำฝนมาแล้วก็ตอนนี้ก็เขียวกลับคืนมาแล้วครับ ได้ฉีดซุปเปอร์ไมโครมิกไป 1 รอบ เขียวกลับคืนมาแล้วครับ แต่ว่าต้นก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นแล้งก็ชะงักไปหน่อย ตอนนี้ก็อาจจะดูเหมือนแคระแกรนไปนิดนึง แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ วันนี้อายุ 54 วัน เริ่มเป็นฝักแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นผมให้ดูหลักฐานก่อนนะครับ นี่หลักฐานเดิมนะครับ หลักฐานเดิมที่ตอนแรกไม่ขึ้นน้ำแช่ แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มาซ่อมก็เป็นต้นเล็กๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นู้นมองไปไกลๆก็เป็นแปลงมันนะครับ เสาที่อยู่กลางไร่มองไม่เห็นแล้วครับ ตอนนี้ข้าวโพดบังหมดแล้ว อันนี้ผมก็จะให้ดูนะครับว่าตอนนี้ต้นเขาก็ถ้าไม่เจอแล้งเขาก็คงจะสมบูรณ์กว่านี้ แต่นี้เจอแล้งไปเพิ่งจะฟื้นกลับมาเป็นสีเขียวอยู่ครับ ตอนนี้มีฝักแล้วนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่คือฝักของเขานะครับ อายุ 54 วันนี่มีดอกและก็มีฝักนี่นะครับ ต้นละ 2 ฝักเลย ต้นละ 2 ฝักเลยครับเนี่ย แต่ก็ต้องดูอีกสักประมาณ 10-20 วัน จะได้รู้ว่าเขาจะมีเมล็ดไหม ตอนนี้ฝักมาแล้ว เมล็ดพันธุ์ของเราเองนะครับ นี่คือข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ของเราเองนะครับ มองไปไกลๆเสากลางไร่มองไม่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ที่จะให้เห็นได้ก็คือมีต้นประดู่และเสาไฟฟ้าที่เป็นหลักฐานว่าเป็นแปลงเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงใด หรือเอาแปลงอื่นมาให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับ นี่เป็นฝักแล้วนะครับ เป็นฝักแล้ว อันนี้ก็เริ่มออกฝักแล้ว แต่ว่ายังไม่ออกพร้อมกันไม่สม่ำเสมอ เพราะความสมบูรณ์แตกต่างกันนะครับ แต่ความสวยงามก็มีแล้วครับนี่ครับดูนะครับ ความสวยงาม ผมจะเดินให้พี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับออกฝัก อันนี้ฝักเริ่มโตแล้วครับเนี่ย มี2ฝัก แต่ไม่รู้จะมีเมล็ดทั้ง2ฝักไหมนะครับ ครับชม ความสวยงาม ผมคงจะเดินเข้าไป ให้ดูข้างในไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็ให้ดู ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเดินอ้อมไปด้านหลัง ให้ดูด้านนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ออกฝักสวยงามนะครับ ตามความรู้สึกของผมมองดูผมก็ว่า เขาน่าจะมีเมล็ด ที่สมบูรณ์เหมือนกับ <coughs> ข้าวโพดทั่วไปนะครับ แต่ว่าก็ต้องลองดูอีกทียังไม่กล้าตัดสินใจนะครับ ว่าเขาจะมีเมล็ดที่สมบูรณ์จริงหรือเปล่า เพราะว่า เพื่อนๆพี่ๆบางท่าน ก็ พูดว่ามันไม่มีเมล็ด ผมก็ยังไม่กล้าฟันธงนะครับ ว่าจะมีจริงหรือเปล่า ก็ต้องรอดูอีกสักพัก ครับ ก็ มีหลายท่านที่มาวิพากษ์วิจารณ์ว่า อาจจะไม่มีเมล็ด ก็ผมก็ไม่ได้ว่า ไม่เชื่อนะครับ ก็อยากทดลองดู ให้ถึงวันนั้นว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ตอนนั้นแล้งแคะแกนเหลือง ตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาเป็นสีเขียว ขึ้นมาแล้วนะครับ ภาพรวมๆเป็นสีเขียวขึ้นมา แต่ยังไม่ออกฝักนะครับ เพราะว่าความสมบูรณ์แตกต่างกัน ต้นไหนออกดอกก็เริ่มมีฝักขึ้นมานะครับ ต้นไหนยังไม่ออกดอกก็ ยังไม่มีฝักนะครับ เดี๋ยวผมจะลองค่อยๆเดินเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ ฝักของเขา เข้าไปได้หรือเปล่า ข้างในนี้ ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ วันนี้ก็ ลืมอีกแล้วคือเสื้อแขนยาวครับ ใส่แขนสั้นมาก็ นี่นะครับ ฝักกำลังเป็นเต็มเลยครับ มีฝักเต็มเลยครับ แต่ว่าไม่รู้จะมีเมล็ดไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่า คิดว่าสมบูรณ์อย่างนี้ก็น่าจะมีนะครับ ผม มอง ด้วยสายตา เพราะเขาเพิ่งจะออกฝัก มา นี่นะครับ บางต้นก็สองฝัก แต่ว่า บางต้นก็ฝักหนึ่ง แต่ถามว่าต้นเขาสมบูรณ์มากไหมไม่ค่อยสมบูรณ์ เท่าไหร่ครับ พอใช้ได้ เพราะว่าถ้าไม่เจอแล้ง เขาคงจะสมบูรณ์กว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปดูด้านหลังให้นะครับ ตอนนี้เรามาดูฝั่งด้านหน้า เดี๋ยวผมจะลองไปดูด้าน ติดแปลงมันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับ ตอนนี้ผม อ้อมมาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ผมจะหันให้ดูที่ติดแปลงมันนะครับ นี่คือแปลงมัน แปลงมันนี่ก็ของผมเองแหละครับ แต่ผมไม่เคยพาพี่น้องเข้ามาดูฝั่งนี้เลย นี่นะครับข้าวโพดฝั่งติดแปลงมันนี่ก็เริ่มเป็นฝักแล้วนะครับ เนี่ย เป็นฝักแล้วนี่ครับ ต้นก็สูงสมบูรณ์ ดีครับ แม้จะเจอภัยแล้งมาแล้วเขาก็ยัง มีต้นที่ สมบูรณ์ดี กลับมาแล้ว แต่ว่ากำลังจะเป็นฝัก ยังไม่ทุกต้นนะครับไม่สม่ำเสมอ บางต้นก็เป็นฝักแล้ว ต้นละ2ฝัก3ฝักก็มีนะครับ อย่างนี้นี่ก็คือ ต้นที่สมบูรณ์นะครับ ครับเนี่ย นี่นะครับผมจะพาชม ให้ชมนะครับ อย่างต้นนี้ครับเนี่ย ก็มี2ฝักเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ2ฝักลมแรงครับ ใบหักโค่น นี่นะครับดูไป ข้างในบางต้นไหนสมบูรณ์ก็เป็นฝักแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ทุกต้นนะครับ น่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะเป็นทั้งหมดครับ ครับผม ดู เนี่ยต้นนี้สมบูรณ์มากครับ2ฝักเลยนะครับเนี่ย ใบต้นสมบูรณ์มาก อันนี้เป็นข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ของเราเองนะครับ นี่นะครับ เริ่มเป็นฝักออกฝักแล้วนะครับ แต่ว่า จะมีเมล็ดหรือเปล่าครับเนี่ยครับ เป็นฝักกันแล้ว ครับผม ครับนี่เป็นฝัก ฝักออกมาแล้ว ฝักก็ดู อวบๆดีนะครับเนี่ย นี่นะครับดูใกล้ๆอวบดี ผมว่าน่าจะมีเมล็ดนะครับ ครับเนี่ยครับดูนะครับ เนี่ยฝักอวบสมบูรณ์ดีมากเพิ่งจะออกมาครับเนี่ย สมบูรณ์ดีมากครับ ครับดูข้างด้านในนะครับนะ เริ่มออกฝักแล้ว ดูข้างในผมจะเข้ามาอีกนิดนะครับ ข้างใน นี่นะครับเขาก็สวยงามอยู่นะครับ มีฝักด้วย แต่ ยังไม่แน่ใจ นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอเวลาอีกสัก ไม่น่าเกิน10 วันน่าจะเริ่มมีเม็ด แล้ว ครับผม สวัสดีครับ อาจจะดูถี่ไปนิดหนึ่งนะมั้งครับต้นมันก็เลยดูเล็ก ตรงไหนที่ต้นเขาห่างๆเขาก็จะอวบอันดีนะครับเนี่ยครับต้นนี้ครับ ดูครับฝัก2ฝักเลยนะครับ ฝักเขาอวบอัน สมบูรณ์ดีมากครับเนี่ย โอ้ฝักโตเลยครับ เนี่ยครับ2ฝักโตเลยครับ ต้นไหนที่เขา ห่างๆหน่อย ตรงไหนถี่ก็ต้นเขาก็จะเล็กหน่อยแต่ว่ามีฝักทุกต้นนะครับ ต้นไหนที่ออกดอกแล้วมีฝักทุกต้น แต่ต้นไหนที่ยังไม่มีฝักก็ ยังไม่ออก ยังไม่มีดอกก็ยังไม่ออกฝักนะ แต่ต้นไหนที่มีดอกแล้วก็ออกฝักแล้วครับ ออกมาแล้วแต่ยังไม่ชัดเจนนะครับ ใจร้อนอยากให้พี่น้องชม เพราะว่าก็1อาทิตย์แล้วที่ไม่ได้ให้พี่น้องเราได้ติดตามผลงานของข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ของเราเอง ก็เลยใจร้อนอยากจะถ่าย เดี๋ยวคราวนี้ถ่ายทำให้พี่น้องดูวันนี้แล้วก็หลังจากนี้อีก10วันจะมาถ่ายอีกรอบนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ดูว่าเมล็ดพันธุ์ของเราเองเป็นอย่างไรมีฝักแล้วมีเมล็ดหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆยังไงก็ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมกัน ปีนี้ได้เห็นแน่ครับ เมล็ดพันธุ์ของเราเองมีฝักหรือไม่มีฝักมีเมล็ดหรือไม่มีเมล็ด ถ้ามีเมล็ดแล้ว เราก็สามารถที่จะเอาทำพันธุ์เป็นไว้ปีต่อไปได้ครับ นี่นะครับ ขอสวัสดีครับ